สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับเนาะตอนนี้แอดก็มาอยู่ วัดปู่สีหาเนาะครับท่านผู้ชมเห็นมาตามแนวทางน้ำปู่สีหาเนาะครับเนาะ ปู่สีหาก็ จุดธูปขอน้ำมัน ขอจากพระศิวลีเนาะครับท่านผู้ชม แล้วก็จุดอยู่ที่ต้น ไอ้ต้นบอนสีเป็นดอกเนาะครับท่านผู้ชมต้นบอนสีเป็นดอก ปู่กับ สีหาก็ขอจากพระศิวลีเนาะครับท่านผู้ชม ขอโชคขอลาภนำพระศิวลีเนาะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งเข้าไปรับกับผู้ชมนำกัน ปู่สีหาจุดธูปขอเพราะว่า บอนสีเป็นดอกเนาะครับเนาะ บอนสีเป็นดอก เพิ่นจะบ่ให้โชคให้ลาภบ่
พูดไปเจอ
อันใดอันอันตัวนี้มันเป็นอันทรายชนแม่นบ่ครับ
จักแล้วอันที่แพงๆที่เป็นแสนน่ะ
อันชื่อมันนั่นชื่อหยังทรายชนบ่ อันนี้
ที่เป็นแสนน่ะ
กรอบเรียวยาวใบโพธิ์
เออ แต่ว่าตัวนี้แต่ว่าตัวนั้นมันเป็นหนาอิหยังหนางัวบ่
ใบยาวใบโพธิ์กรอบ กรอบสีเขียว
ตางามเด้
ข้างอมชมพู
งามเด้ ใบมันเป็นใบมันออกสีชมพูแต่ว่าแต่ว่าก้านมันเนี่ยเป็นสีเขียว ก้านมันเป็นสีเขียวนี่ ก้านเป็นสีเขียว อันต้นนี้ก็หนางัวอันนี้ชื่อว่าจังใดครับนี่
จำบ่ได้
อืมจำบ่ได้เนาะครับเนาะแต่ว่ามันเป็นดอกนี่ให้โชคเด้เนาะครับเนาะ
อ่า ก็เป็นดอก
คัน คันเป็นดอกมันให้โชคแต่ว่าสีงามเนาะ
เป็นดอกสองดอก จุดธูปเมื่อวานฝนตกใส่ตัวเลขยังบ่ละลายอยู่ท้ายเอารอด
ขนาดฝนตกใส่ยังบ่เปียติดเลขธูป
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งเบิ่งดอกมันมันเป็นจักดอก มันเป็นสองดอกตัวครับนี่
อ่า
โอ้บบอนสีเป็นดอก มีสองดอก แต่ว่ามันแต่ว่ามันแดงงามเนาะครับเนาะ
อ่า
แต่ว่าหมองก้านหมองดูกมันนี่เป็นสีสีแดงแดงสีแดงออกกันออกชมพูเนาะ งามเนาะครับเนาะ บาดนี้เพิ่นก็สิให้โชคนำที่บัดมันเพราะว่าเพิ่นเป็นดอกเนาะ ปลูกใส่กันกับต้นเส้ยส้มตัวครับนี่
บ่ได้แยก
อันนี้ต้นเส้ยส้มต้องแยกออก
อืมมันบ่มีกระถางเนี่ย
อืม
ชมชื่นชมชื่นกับช่วยชม
เลขทุ
คือว่า บ่ทันมีกระถางอาจารย์บ่มีเวลา
มันมีกระถางแยกเลยครับ
เขาเขามาจุดจุดใส่เป๋าตังค์นะเขาก็ได้สองตัว
เอ้า
จุดใส่เป๋าตังค์
เอ้าจุดใส่กระเป๋าตังค์เลยครับ
เนี่ยเป๋าตังค์ข้างหลังเจ้า
ได้สองตัวได้ตัวใดครับนี่
เขาได้ศูนย์สอง
อืมได้ศูนย์สองตรงๆเลยตัวนี้
ตรงๆเลย งวดก่อนบุญเขาก็ได้ยังบอกมันออกศูนย์หกบ่เขาก็ได้เจ็ดหกศูนย์
อืม
เขาก็ได้ศูนย์หก วันนี้อาตมาจุดให้บุญพลาเมื่อวานเรามา บอกว่าอีกสองหมื่นปล่อยเหล็กไง
อืม
ปล่อยเหล้าก่อนแต่ว่าอันนี้เขาเหล็กไงไทยเอาที่ถูก เจ็ดเก้าศูนย์แหมเต็มเต็มเลย
เอาอัน เอาเลขธูปไปพิจารณาก่อนบ่ครับนี่
เออเออเลขธูปไปพิจารณาก่อน เพราะว่า โยม เขาโทรมาในไล่พวกที่ไล่เพราะว่า มีคนไปซื้อหวยซองมามันเป็นเลขของอาจารย์เขาไปปล่อยขายเป็นเลขซอง
อืมเอาไปไป
ซองละสามพันซองละห้าพัน เราเป็นรับประกันเขาว่าแบบนี้นะ
โอ้เลขงามเลยครับงวดนี้
เออเลขนะ
โอ้เลขสวยเลขงาม
วันเมื่อกี้ให้วิ่งหากับเก่าบนอย่างเดียว ไม่พลาด
อืมเจ็ด
เขาซื้อมาหาพัน ก็ลองเบิ่งว่าอาจารย์บ่ทันออกวันนี้เดี๋ยวเราเบิ่งสักมื้อสองมื้อสามมื้อว่าเขาสิมีเลขซองขายบ่
เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ แต่ว่าแต่ว่าเลขศูนย์นั่นแต่ว่าเลขศูนย์ใหม่บ่หมดเพิ่นคือบังไว้บ่มันสิเป็นแต่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่บ่ครับนี่
จักคืออยู่เด้เก้าเจ็ด
ก็ครับเก้าเจ็ดนี่เพราะว่ามันเลขศูนย์เพิ่นบังไว้อยู่แหมใหม่บ่หมด
อ่า คืออยู่เด้เก้าเจ็ด
ครับเลขเก้าเจ็ดนี่งาม
รอบเบิ่งสองสามมื้อ ถามเขาว่าประมาณเท่าไหร่เขาขายเลขซองหวยออกวันสองวันเขาก็ขายแล้วอ่ะ คิดว่าเลขอาจารย์แน่นอนแหละเพราะอาจารย์ลงมาออกมาปุ๊บนี่เขาจะต้องเอาเลขอาจารย์ไปใส่ซองขายก็เลยคิดเบิ่ง วันนี้เขาบอกออกไปเงียบวันนี้เจ้าโทรไปโทรไปถามไล่ไปถามเบิ่งมายังเลขซอง
เอาเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
ห้าพันยังเลยว่า เขาบอกรอรอข้อมูลก่อน
ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางมากกระจัดขัดกระพานนะครับเด้อ
ว่า อาตมาบอกไปอยู่ไม่มีเลขไม่มีเลข
ก็อย่าลืม เจ็ดเก้า
ไม่ได้
แต่ว่าเลขศูนย์หัน ใหม่เครื่องเดียวเนาะครับท่านผู้ชม เลขศูนย์นั่นใหม่เครื่องเดียวหรือเพิ่นบังไว้หรือเพิ่นให้สองตัวบ่ครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบ่
ค่าเสือมาให้อาจารย์แอดเดี๋ยวให้อาจารย์แอดใส่แทนมันดีกว่าอยากใส่
เอา พี่น้องเฮามักตัวใดก็ มักตัวใดค่อยจัดเนาะครับท่านผู้ชมตรงเลขในใจค่อยจัดเบิ่งเอาไปเป็นแนวทาง ทางสองก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ กันที่เอาศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ถ้าการ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ได้เนาะครับเนาะไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่าเลขศูนย์เพิ่นก็บังไว้อยู่แค่ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อบัด
นี่เพิ่นให้สองตัวหนึงบ่ครับท่านผู้ชมพี่น้องเฮาเว้ย
ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้คลาดแคล้วจากหมู่ม่านเด้อบัด
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ
ขอให้ใจเย็นๆเด้อ
เอา
ขอให้เล่าสาธุ
ขอให้ เอฟ ซี ขอให้พี่น้องเฮา
โอ้ย
โชคโชคมันมันกัน ทั่วหน้าทั่วตาเนาะครับเนาะงวดวันที่
ถวายซื้อหรอก
สิบหกมิถุนายนหกห้าได้ครับเด้อเอาไปพิจารณาไว้ มักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะทางสองก็นำเสนอเป็นแค่แนวทาง
เราบูชาอย่างเราจะได้ขึ้นใจขึ้นมันฟังเออ
ต้นกระเป๋าตังค์เพิ่นมาจุดขอเข้าสองงวดแล้วว่าซั่นอาจารย์เพิ่นว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ขาด เจ้าบ่เคยเห็นพระเนาะ ถอดเกียร์ก่อน ถอดเกียร์ออกเอาถือไปที่ถือไปกระเป๋าใส่เดี๋ยวคนไปเอา
โอ้ท่านผู้ชม ขอโชคโชคมันมานวันที่สิบหกพฤศจิกา เอ้ย บอกผิดบอกถือขอโทษขออภัยเนาะครับท่านผู้ชม มิถุนาหกหาวันพฤศจิกาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขมันก็เป็น เจ็ดเก้าศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง แต่ศูนย์มันก็บังไว้
ไปเกตพระเกศแก้วจุฬามณีไปอัญเชิญพระแก้วมรกตเนี่ยที่เป็นหยกเป็นหยกเนี่ย
ครับ
เป็นหยกมาจากของพระเกศแก้วจุฬามณี ลงมาอัญเชิญมาประทับไว้ในพุทธศาสนาคือพระมหากัสสปะอัญเชิญมาจาก ของอ่า จากสวรรค์ชั้นดุสิต อ่า พระเกศแก้วจุฬามณีนะคนอัญเชิญลงมาจากนั้นเป็นยกยกแค่ อืม
เป็นอยู่
อ่าเป็นยกแค่
อาจารย์เอาไปได้บ่ล่ะ
ไหนเบาๆ
บ่บ่นาน
โอ้มาให้ใจเนี้ยเราไปให้ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวอันนี้ตั้งไปใส่ที่หลังใส่ที่หลังเสียบลงใส่รถ เกศเพิ่น อันนี้เขาเฮ็ดเพื่อหยังเพื่อใส่พระธาตุ
ครับ
ใส่พระธาตุแล้วก็ปิดไว้คันใส่พระธาตุแล้วเราก็เกลี่ยตัวนี้หน่อยนึงเกลี่ยตัวนี้นิดนึงกาวปิดกับแปะลงปึ๊บอ่านี่ใส่พระธาตุได้เห็นบ่นี่ ใส่เงินใส่ทองค้ำไว้ พอสลัดเด้อ
ครับ
เพิ่นเอาอุ้มไปให้ แม่นบ่บูชาก็ให้อยู่แล้วเพราะว่าหยัง
ครับ
ครับผมบอกอาจารย์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เพิ่นเพิ่นจากบูชาซื่อๆ
อืม
ให้บอกอุ้มไปตั้งเมื่อคืนแล้วบอกไป
บอก พาลูกวัดเฮานี่
โอ้
เออกับบ้านอยู่นี่เด้บ้านอยู่
แม่น
เออ
นาวัดน่ะลูก
บ้าน
เออ
มหาเศรษฐีตัวนี้
<laughs>
เออ
เออ
พัสดุก่อสร้าง
นั่นล่ะสองสาขาสามสาขานี่ของเราเรามาบวชนี่บารมีบุญหลายแต่ว่าเราหัง
เอ่อลูกศิษย์อาจารย์ อืม อืม มา มาบวช
เอ่อบ่มีพระบ่มีหยังอยู่หันกุฏิบ่ได้เฮ็ดน่ะนะคือให้อยู่สมถะ
มาบวช อืม
เพราะว่าทางวัดเฮาบ่ทันมีทุนเฮ็ด
โอ้ดีแล้วดีแล้ว ครับ
อาจารย์ที่รางวัลที่หนึ่งที่สร้างกุฏิติดแอร์ให้เลย
เนี่ย
เพิ่น
บอกอย่างงาม
เพิ่นสำบายเกิน
เออให้เพิ่นสมถะ
คนบวชได้เป็นคนมีบุญแท้ๆที่ค่อยบวชได้
อืม
เจ้าจะถือ
ว้าย
เออ
เนี่ย
ขาเหลืองนี่ฮ้อนคือหยังนี่นี่บ่ธรรมดาเด้นี่
เอ้าคนมีบุญได้จังบวชได้
แม่นครับ
อืมคนไม่บุญ
เว้าอีหลีได้โยมว่า
แม่นบ่มีบุญบวชเข้าไปนี่ฮ้อนออกฮ้อนออกรถเรื่องผ้าเหลือง
ถูกต้อง
เอามอมบวชได้จักมือแล้วสามมือบ่
อุ้มมาเลย อุ้มมาเลย
สามมือบ่ครับ
ไอ้ผมอุ้มให้ว่ะ
สามมือ โอ้ฝันดีวะเนาะสามมือ
เอาไปมันนะ
<laughs> ฝันบ่
ก็ได้
อัดฝันบ่เนาะ มอมฝันบ่เนาะ
มามือแรกประเด็นพอดีครับ
ปันไงเล่าอายุเท่าไหร่บุญ
เอา
โอ้โห โอ้ย
คือวางสั่นว่า ฝันเห็นพ่อใหญ่
ปันเห็นพ่อใหญ่
โอ้พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่กับ
เพิ่นเสีย
อันผู้เฒ่าก็เก่าแล้ว
เสียแล้วแต่ว่าอายุเป็นอะไรของ
โอ้โอ้ฝันเห็นพ่อใหญ่
ผู้เฒ่าแล้วผู้เฒ่าก็เก้าคือว่าน่ะ
ไว้ผู้ผู้เฒ่าก็เก้าแล้ว
ตายแล้วก็เก้าศูนย์นั่นล่ะ
ไปสวรรค์แล้วก็เก้าศูนย์
โอ้เก้าศูนย์เอาเก้าศูนย์มันก็ตรงกันกับเลขธูปตัวครับนั่น
ตรงแล้วเนาะ
ตรงกันตัวเจ็ดเก้าศูนย์นั่นน่ะ
อ่า
ตรงกันที่เจ็ดเก้าศูนย์โอ้
พระก็เจ็ดด้วยแล้ว
ครับ โอ้แมนครับแมนพระกะเจ็ด
พระก็เจ็ดด้วยแล้ว
โอ้พระกะเจ็ดเพิ่นบวชได้หัวตะบวชได้สามมื้อ มันหัวตะบวชได้สามมื้อเด้ครับ
เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามเก้า
มื้อ มื้อแรกก็ฝันเห็นนั่นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเสียชีวิตก็เป็น เอามันตรงกันกับเลขธูปตัวครับมัน
ผู้เฒ่าเล่าพะเยเล่าอยู่พุ่น
โอ้
แล้วก็อยู่ตัวใดแล้วบ่ฮู้
เอา ผมบ่ได้เบิ่งนั่น
โอ้ตรงกันกับเลขธูปเนาะครับท่านผู้ชมตรงกันกับเลข
ลาวพัฒนาเขาบ่คือ
โอ้ยจอแตกจังซี่แหละเนาะเดี๋ยวเอาไปเบิ่งดอก
ธูปเด้อครับเด้อ เพิ่นบวชได้สามมื้อมื้อบวชมื้อแรกก็ฝันเห็นผู้เฒ่า
เอาทีหนึ่งล้านเนาะ
เล่าเออ
อืมผู้เฒ่าเสียชีวิตก็เป็น
เล่าแตกตอนน้ำ
เขาผมเขาทั้งบนทั้งล่าง
เก้าก็เป็นศูนย์เนาะครับท่านผู้ชม
บ้านนี้ป้าอยู่ชลบุรีส่งเลขมาให้เขาทุกงวดว่าซั่น
เป็นเก้าเป็นศูนย์ เป็นเก้าเป็นศูนย์พระกะ พระ
น้ำน้ำ
พระพระกะเจ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อพระกะเจ็ดแล้วโอ้ยตรงกันกับเลขธูปพระอาจารย์มาจุดไว้นี่
มีผู้หนึงตัวเดียวบัดนี้เลขเจ้าของถิ่นเลขเลขผู้อื่น ลงไปหา ลวกสิ้น
ตรงกันเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
เลขเจ้าของมันได้
กับความฝันไหม
สอง
ของปันไป
สองสามสี่
ความฝันมอมเพิ่นบวชใหม่เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าที่เสียชีวิตแล้วตรงกันกับเลขธูปเลย
เอาไปใส่เก้าศูนย์หนึ่ง ผมไม่ได้จับคู่ว่า เขาทั้งหมดทั้งล่าง
เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งมากระจัดกัดกับบ้าน
ก็เอาลงในบัตรไปเอาเลขอื่นลง
ท่านผู้ชมเรื่อยๆแห้งโชคมัน
เอาเอาไอ้ไอ้ไอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
มอมมอมหมดไม่เพิ่นปันมากเลยก่อน